พอดี ว่าจะไป วิเชียรบุรีครับ ผ่านมาเห็นงัวฝูงไง บรามันฝูงไง ก็เลย แวะมาชมครับเนี่ยเลยจอดถ่าย มีทั้งหมดกี่ตัวครับเนี่ยงัวฝูงนี้ครับเนี่ย
อ๋อมี70จ้ะ
70โอ้เลี้ยงมานานหรือยังครับเนี่ย
โอ้มา10 กว่าปีแล้วจ้ะ
10 กว่าปีแล้ว ไม่ขายบ้างเลยครับ หรือว่ายังไงครับเนี่ย
ก็ขายจ้ะขายเรื่อยขายตลอดแหละ
อันนี้เป็นเลือดผสมหรือว่าเลือดร้อยครับเนี่ย
เลือดผสมจ้ะ
อ๋อ โอ้หลายครับเนี่ย ถือว่า อ้วนอยู่นะครับ
จ้ะ
งัวเลี้ยงหลายปานนี้ เลี้ยงแบบเลี้ยงเดินไปเรื่อยๆเห็นไหมครับเนี่ยอ๋อ
จ้ะเดินไปเรื่อยๆ ก็กลับทีเดียวตอนเย็นจ้ะ
แล้วอย่างขายนี่ขายในราคาเท่าไหร่กันบ้างครับเนี่ย ถ้า
โอ้
เขามาซื้อไปขายเขาพ่อค้ามาซื้อใช่ไหมครับเนี่ย
พ่อค้ามาซื้อจ้ะถ้าขนาดนี้ก็25,000
นี่เหรอ
จ้ะเนี่ยตัวน้อยๆเนี่ย
อ๋อ ตัวน้อยๆนะตัวน้อยๆใน25,000
จ้ะ จ้ะ
ตัวแม่นะ
ถ้าแม่อย่างนี้ก็นางนี้ก็30,000 กว่า
ตัวนี้นะ
จ้ะ
ตัวนี้30,000 กว่าครับเนี่ย จักเดือนครับตัวนี้
ประมาณ6 กว่าแล้วล่ะ 6 เดือนกว่า
6 กว่า แล้วอย่างตัวน้อยๆนี่แหละครับเนี่ย
โอ้อย่างนี้ไม่เคยขาย
ยังไม่เคยขายใช่ไหมเลี้ยงให้มันใหญ่สักปี2
จ้ะเพราะว่ามันร้อง
ปีให้ขายไหมครับเนี่ย
จ้ะ อย่างนี้ขายมัน ขายไม่ได้แต่มันแม่มันร้อง
อ๋อ
แล้วก็ตอนนี้เดี๋ยวแม่มันจะวิ่ง
แม่มัน
กลับบ้านวิ่งหาลูกนี้มันคนเลี้ยงมันลำบาก <laughs>
70 กว่าตัวครับเนี่ยถือว่าเยอะครับเนี่ย ขายทีเนี่ยขายเยอะไหมครับหรือว่าขายทยอยขาย
ก็ขายถ้าขายทีเดียวหมดจ้ะตัวผู้5-6 ตัวก็ขายทีเดียว
ส่วนมากจะขายแต่ตัวผู้เนาะ
จ้ะ
ตัวเมียก็เก็บไว้ แล้ว ผสมนี่ผสมยังไงหรือว่ามีพ่อฝูงอยู่ครับ
มีพ่อจ้ะพ่อพันธุ์จ้ะพ่อพันธุ์2
ตัวนู่นนะครับอ๋อพ่อพันธุ์
ตัวอยู่บ้านตัวหนึ่งแล้วก็ปล่อยมาตัวหนึ่ง
นี่ครับตัวพ่อนี่เป็น เลือดผสมหรือว่าเลือดร้อยคือกันครับเนี่ย
ก็ผสมจ้ะ
ผสมมา
บามันผสม
อ๋อ เลี้ยงมาโดนแล้วนะครับแบบผลิตพ่อพันธุ์ผลิตลูก
จ้ะ
ทับเอาเองผสมเอง อันนี้อยู่นี่อยู่หมู่ซื้อหมู่บ้านหยังครับ
อ๋ออันนี้บ้านใหม่หนองขามจ้ะ
บ้านใหม่หนองขาม อำเภอเอ้ยตำบลนะครับ
ตำบลหนองผักแว่นจ้ะ
บ้านใหม่หนองขามตำบลหนองผักแว่นอำเภอท่าหลวง
ท่าหลวงจ้ะ
จังหวัดลพบุรี เอาเพื่อมีคนสนใจขอเบอร์โทรไว้ได้บ่ครับเพื่อมีคนสนใจว่าอยากมาซื้อ
อ๋อได้จ้ะ
ครับ
064
064
963
963
6071
6071ชื่ออย่างนะครับ
ชื่อปาจิมจ้ะ
ป้าจิมนะครับผมผู้ใดสนใจก็ลองโทรมาสอบถามนะครับงัวบรามันของเราหลายตัวเถอะครับ เพิ่นเลี้ยงมาหลายสิบปีแล้วครับเมื่อกี้นี่ผมก็แวะไปฟาร์มแพะเพิ่นบอกว่าเป็นของน้องว่างั้นเห็นวัวเยอะๆ <laughs> แวะไปดูฟาร์มแพะมา
อ๋อ ในหมู่บ้านนี้ก็มีแค่แพะกับงัวจ้ะสองอย่าง
ครับ
เพราะว่าเขาไม่ได้เลี้ยง
อันนี้ไม่ได้เลี้ยงอาหารเลยใช่ไหมครับเลี้ยงหญ้าอย่างเดียว
ไม่ เลี้ยงธรรมชาติอย่างเดียว
เลี้ยงธรรมชาตินะครับ งัวธรรมชาติ ปล่อยกินหญ้าไปเรื่อยๆครับ บ่มีอาหารครับ เอาผู้ใดสนใจก็ลองโทรมาสอบถามพี่เลาเบิ่งครับผม ต่อรองราคากัน มีคนสนใจ เอาแวะเบิ่งส่ำนี้แหละครับผม ขอบคุณมากครับผมครับสวัสดีครับ สวัสดีครับผม <laughs>